สะท้อนแสง ผมจะพาชมเมืองสามอ่าวนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือเมืองสามอ่าวนะครับ ที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกที่หนึ่งนะครับ
ไม่ถ่ายให้ดูเขาอะ
นี่นะครับ เมืองสามอ่าวนะครับ กลางวันมันอาจจะแสงจ้าไปหน่อยนะครับ เมืองสามอ่าวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นทะเลอ่าวประจวบแล้วนะครับ
เนี่ยสวย
นี่นะครับ เมืองสามอ่าวนะครับ สะพานนี้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ นี่ครับ เมืองสามอ่าวนะครับ เมืองสามอ่าว มีอ่าวไทยอ่าวมาเลเซียแล้วก็อ่าวกัมพูชานะครับ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ครับก็นี่บรรยากาศนะครับ เราก็เข้ามาเมืองประจวบนะครับ ศูนย์ราชการเลี้ยวขวานะครับ บ้านอ่าวน้อยก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่นะครับ เมืองสามอ่าวนู้นครับ บันไดขึ้นสีทองทองๆนะครับ
มองเห็น
จากทางขึ้นเมืองสามอ่าวนะครับ ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นอ่าวประจวบแล้วนะครับนนทะเลนะครับ เห็นน้ำทะเลไหมครับ
ดูเขาตะเวนให้อาหาร
สารกลางประจวบนะครับ มีไอ้จ๋อด้วยนะครับ ไอ้จ๋อพาชมเมืองประจวบนะครับ มาคราวที่แล้วฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ หนีแทบไม่ทันเลยนะครับ เที่ยวนั้นมาขายแก้วมังกรครับ เที่ยวนี้มาขายมะม่วงนะครับ เที่ยวหน้าเดี๋ยวเอาเม็ดมะขามคั่วมาขายนะครับนะครับ พาไปดูทะเลนะครับ อ่าวประจวบนะครับ สะพานนี้เขาห้ามเข้าด้วย
ตลาดแม่งอยู่ไกลชิบหาย
สถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์นะครับ งานก่อสร้างรถไฟรางคู่นะครับ
สนใจซื้อมะม่วงแก้วขมิ้นไว้กินไหม